สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถกดติดตามกด Subscribe ไว้ได้นะคะสำหรับใครอยากสอนโหลดเกมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ จะหามาให้โหลดนะคะ
มึงให้กูทำ นี่ไง
ครับผมก่อนเข้าไปชมคลิปนะครับกับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะไปสอนโหลดอะไรเนี่ย ฝากทุกคนเนี่ยเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับลุย ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับ ช่วงเช้าของวันนี้นะครับ ก็ในวันนี้จะมาสอนการรวมสีรถนะครับหรือว่าที่คนเข้าใจก็คือการรวม TXD นะครับเราสามารถรวมได้ทั้งในคอมแล้วก็ในโทรศัพท์นะครับโดยใช้แอป TXD TOOL นะครับ อย่างแรกที่ต้องมีก็คือแอป TXD TOOL นะครับ ซึ่งผมโหลดมาแล้วนะอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ตรงลิงก์ด้านล่างนะครับก็สามารถไปหาโหลดแล้วก็ทำการติดตั้งไว้ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ท่านต้องมีก็คือตัวรถนะครับรถ2คันขึ้นไปนะครับใครจะรวม3คันก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะสาธิตการลงง่ายๆนะครับ2คันนะรวม4 TXD นะครับ โอเคเรามาติดตั้งแอปกันก่อนเลยครับ กด1ครั้งนะครับกด install ไป กดติดตั้งไปเลยครับ รอสักครู่นะตรงนี้นะครับ โอเคครับจากนั้นเราก็กดแตกไฟล์ตัวรถ2คันของเรานะครับหรือว่าใครจะเอามา3คันก็ไม่เป็นไรนะแตกไฟล์ให้หมดเลยนะครับ กดแตกไฟล์ไปเลย ผมจะขอลบอันนี้ทิ้งเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะ อันนี้ก็ทิ้งไปนะครับ แตกไฟล์รถอีกคันหนึ่ง ครับ โอเคแล้วก็ลบตัวไฟล์ zip ทิ้งไปได้เลยนะโอเคครับ เราก็จะเห็นตัวรถ2คันตรงนี้นะครับโอเคก็จะมี DFF แล้วก็มีตัวไฟล์ของ TXD นะครับ อีกคันหนึ่งก็เหมือนกันนะ เห็นไหม โอเคนะครับ แล้วก็ กดออกได้เลยครับ ก็เข้าไปตรงที่ TXD TOOL ตรงนี้นะครับตัวสีฟ้าตรงนี้นะที่เราเพิ่งติดตั้งกันไปนะครับกดเข้าไปเลย โอเคครับอนุญาตไป เมื่อเข้ามาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับก็กดตรงตัวไฟล์สีชมพูข้างล่างนี้นะที่เป็นวงกลมนะครับกดไปเลย โอเคครับแล้วก็ ไปตรงโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์รถไว้นะครับผมเก็บไว้ที่ Mega นะครับ Mega Download เอาคันแรกก่อนนะ มันต้องดึงสีออกมา2คันนะครับ โอเค หรือว่าจะดึงมาคันหนึ่งก็ได้นะกรณีที่ดึงคันหนึ่งเนี่ย หมายความว่าเราจะเอาคันนี้ไปใส่ในแพ็คของเรานะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยผมจะสาธิตวิธีง่ายนะอันแรกเลยครับ KRS l i w นะ ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปตรงไฟล์ TXD นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะ กดข้างล่างนะครับ select นะครับเลือกนะ โอเค เราก็จะเจอกับไฟล์รถตรงนี้นะครับเห็นไหม ซึ่งเราสามารถกดดูได้นะครับว่ารูปมันเป็นยังไงเห็นไหมมันก็จะเป็นพวกอะไหล่รถนะครับ โอเค เราก็เลื่อนขึ้นไปครับดูว่าไฟล์รถเนี่ยมันสิ้นสุดตรงไหนนะครับ มันสิ้นสุดตรงนี้นะครับ KR0 นะ โอเคนะครับแล้วก็กดค้างไปเลยครับ เลือกไปนะ ลงมาเลือกไปเลย อันนี้เป็นสีของรถนะครับเราก็สามารถดึงออกมาได้ตามปกตินะครับอันนี้ โอเคครับจากนั้นก็กดตรงลูกศรลงแล้วก็ที่มีขีดข้างล่างด้านบนนะครับอันนี้นะครับนี่ แค่กับรูปถังขยะนะครับกดดาวน์โหลดไปเลยครับ สามอย่างนี้ก็คือจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ GPU ของเครื่องนะครับของผมเป็น Adreno นะครับ Adreno ก็จะเป็นDXT นะครับของใครเป็น Mali ก็ ETC PowerVR ก็เป็น PowerVR นะครับ ซึ่งวิธีการดูเนี่ยก็สามารถดูได้ ในล่างคลิปนี้เลยนะครับผมมี คลิปที่สอนดู CPU หรือว่า GPU ของเครื่องไว้นะครับก็สามารถดูได้ว่าของท่านเนี่ยเป็น GPU ตัวไหนนะครับของผมเป็น Adreno นะก็เป็นตัวแรกนะครับกดไปเลย ผมจะเอาไว้ใน Mega Download นะครับ เลือกที่เราจะเก็บไว้นะครับ ผมจะเอาไว้ตรง ในไฟล์ TXD ไปเลยนะครับกดโอเค รอมันดึงสีนะครับ โอเคครับจากนั้นก็ กดออกครับ แล้วก็ปัดทิ้งไปทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็เข้าแอปเดิมนะครับเข้าใหม่อีกทีนะครับกดเข้าไปเลยครับ แบบนี้นะแล้วก็กดตรงโฟลเดอร์ด้านล่างนะครับเหมือนเดิมนะทำวิธีเดิมเลยนะครับตัววงกลมสีม่วงตรงสีชมพูตรงนี้นะครับกดเข้าไป ไปที่ที่เราจะเก็บไฟล์รถอีกคันหนึ่งไว้นะครับเมื่อกี้เราดึงคันแรกแล้วนะ ซึ่งอีกคันหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องดึงนะครับเพราะว่าเราจะเอาไอ้ไฟล์รถหรือว่าสีรถที่เราดึงมาจากคันเมื่อกี้เนี่ยไปไว้ในของ TXD ของคันนี้นะครับก็จะทำให้ TXD เนี่ยไม่ซ้อนกันนะครับทำให้ในตัวเกมเนี่ยเราสามารถเสกรถได้2คันนะครับโดยที่สีเนี่ยไม่ทับกันนะ โอเคแล้วเข้าไปตรงเว็บ110นะครับนี่คือของอีกคันหนึ่งนะครับ กดเลือกไปแล้วกด select อีกคันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นไฟล์สีรถเหมือนกันนะครับตรงนี้ อาจจะมีไฟล์ skin มาปรับบนนิดนึงนะไม่เป็นไรนะครับนี่ไฟล์สีรถก็อยู่ตรงตัวเลขตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องสนใจนะโอเคจากนั้นเนี่ยวิธีการเอาสีจากที่เราดึงเมื่อกี้มาลงนะครับก็ กดตรงบวกข้างล่างนี้นะครับกดบวกไปเลยครับ อันนี้ก็กด Don't show me again นะครับไม่ต้องแสดงให้เราเห็นอีกครั้งนะครับกดโอเคเลย แล้วก็กดยังไงต่อใช่ไหมครับ เป็นอันแรกนะครับอันนี้นะ from image นะครับก็คือรูปภาพนะกดไปเลย แล้วก็กดล่างสุดนะครับ with alpha นะครับตรงนี้นะ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเลือกที่เราเก็บไฟล์รถคันแรกไว้นะครับ ก็คือที่เดิมนะที่เรารู้ๆกันก็คือ Mega Download นะครับ แล้วก็เป็น KR เมื่อกี้ที่เราดึงมา KS Real TXD มันก็จะขึ้นตัวของสีรถนะครับ ที่เราดึงออกมาเมื่อกี้นะ เราก็กดเลือก ไปเลยนะครับ เลือกให้หมดเลยนะ โอเคนะครับ โอเค ดูให้ดีนะว่าครบหรือยังนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเรากดถูก ครบทุกภาพเนี่ยเรากดตรงรูปถูกต้องลงข้างบนนะครับ ปึ๊บ โอเคนะ แล้วก็ ตรง ข้างบนนี้นะครับ เปลี่ยนจาก just add เป็น over ไว้นะครับ ตรงนี้ แล้วกดโอเคไปเลยครับ มันก็จะทำการ เอาสีรถมาลงของ TXD ของอีกคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยใครมี mod pack อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะ แต่ต้องดึง ไฟล์ทั้ง2คันเลยนะครับ ไม่ใช่ดึงแค่คันเดียวเหมือนในคลิปนี้นะครับ ดึง2คันแล้วก็เอาไฟล์ไปลงใน TXD ของ mod pack นะครับ ก็จะสามารถทำให้รถพวกนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ใน mod pack ของเราได้นะครับ กดโอเคไปเลยครับ แค่นี้เราก็รวมเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดไปตรง ZArchiver นะครับ แล้วก็ไปที่ Mega Download นะครับ โอเค แล้วก็ ทีนี้เนี่ยเรา TXD ที่เราจะใช้ไปลงในตัวเกมเนี่ย ก็คือ TXD ของตัวรถเวฟนะครับ ไม่ใช่รถที่เราดึงเสียออกมานะ คันนี้เนี่ยก็คือเราดึงเสียออกมาแล้วนะครับ ไม่ใช้แล้วนะครับ เราใช้แค่คันนี้นะครับ คันล่างนะ นี่ครับ เราเห็น TXD ตรงนี้นะ แล้วกด ตัดไปเลยครับ หรือว่าย้ายนะ ย้ายไปที่Android นะครับ Data เลื่อนหาลงมานะครับ com.star game นะครับ ตรงนี้นะ ที่เป็นรูป GTA นะครับ ไฟล์ txdb ครับ แล้วก็กดวางได้เลย ตรงนี้นะครับ โอเคครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถลบ พวกที่ไม่เกี่ยวข้องตรงนี้ทิ้งได้เลยนะครับ DFF เราต้องเก็บไว้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเอา DFF ของคันนี้มาก่อนนะครับ นี่คือคัน DFF ของอีกคันหนึ่งนะครับ โอเค ก็ย้ายมาไว้ด้วยกันนะ อันบนที่เราดึงสีมาก็สามารถลบทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ ลง DFF เลยครับ ครับผมต่อมาก็คือ การลง DFF ของรถนะครับ ก็เราต้องมีตัว IMG TOOL ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ GTA IMG TOOL นะครับ ก็สามารถหาโหลดได้จาก Play Store นะ หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแปะไว้ให้นะ ก็กดเข้าไปเลยครับ โอเค เริ่มแรกลองกด Open IMG ตรงนี้นะครับ กดไปเลย นะ แล้วก็ไปที่ Android นะครับ Data เลื่อนหา com Rockstar นะ เลื่อนมาข้างล่างสุดแล้วก็เลื่อนขึ้นไปแบบนี้นะครับ มันจะหาง่ายนะ ตรงนี้นะ เห็นไหม com.rockstar game.gta นะครับ กดไฟล์ txdb นะครับ แล้วก็ gta 3.img ตรงนี้นะครับ ของใครไม่มีเนี่ยก็สามารถดูคลิปที่ผมสอนดึงออกมาได้นะครับใต้ล่างคลิปเหมือนกันนะ โอเค กด select ไปนะครับ พอเริ่มตรงนี้เนี่ยให้เรากดตรง 3 จุดด้านล่างนี้นะครับ แล้วกด ตัวที่ 2 นะครับ add file with replace นะครับ ตรงนี้นะ โอเค เรากดกลับไป ที่เริ่มต้นของเรานะครับ ก็คือตรงนี้นะ เราก็ไปที่ที่เราเก็บไฟล์ DFF ของรถไว้นะครับ ตรง Mega Download นะ แล้วก็จะอยู่ตรง F110 ตรงนี้นะครับ โอเค เลือก all นะ ตรงนี้นะครับ เลือก 2 อันนะครับ ตรงนี้ติ๊ก 2 อันไปเลย แล้วกด select โอเคครับ แล้วก็ตรง 3 จุดนี้ครับ แล้วกด rebuild ตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ ตัวที่4ไอ้ตัวที่ 5 ตรงนี้นะครับ โอเค ตัวที่ 5 นะ กดไป จะทำให้ไฟล์รถเนี่ยติดมากขึ้นนะครับ โอเค แค่นี้ก็ เป็นการลงเสร็จสิ้นกระบวนการการรวม TXD แล้วนะครับ เห็นไหม ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมตัวเกมกันเลยครับว่า รถที่เรารวมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ในเกมแล้วนะครับ แล้วมาดูรถนะครับ2คันที่เราลงไปนะว่าสีจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็เลื่อนลงมากดตรง คีโอรถนะครับ แล้วก็เลือกเลยนะ ก็จะเป็นคันนี้นะครับ คันแรกนะ รอสีมาแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ของช่างริวนะครับคันนี้ผมไม่ทราบว่ารถหลุดยังนะครับ แต่ว่าผมซื้อนะครับคันนี้จำได้เมื่อก่อนผมเล่นนะ โอเค เรื่องนานมาแล้วนะครับ ก็ช่างมันสีคันแรกก็ติดสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันที่2กันเลยนะ คันที่2ก็จะเป็นคันนี้นะครับ ตัวไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะครับเห็นไหม สีรถก็ ติดปกตินะครับคันนี้ ลองขับไหม โอเคนะครับ นี่นะครับ2คันนะ ครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการสอนรวม TXD รถ2คันนะครับ หรือว่าใครจะลงเป็น3คัน4คันก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ก็จะใช้เวลาในการรวม TXD ค่อนข้างที่จะนานนะครับ ถ้ารถหลายคันนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนะครับ ก็จะเป็นรถ2คันนะคันสีแดงกับคันสีเขียวนะครับ แต่คันสีเขียวในไฟล์รถมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็อาจจะเด้งนะ เห็นไหมมันชอบเด้งนะครับคันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทุกคนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนทำอะไรเกี่ยวกับเกม GTA นี้นะครับก็ฝากทุกคนช่วยติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับการสอนรวมในวันนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับถ้าทำเป็นประจำนะโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
แอบมองเธอมาตั้งนานเลย ไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือยัง ในใจผมไม่อยากเดินลำพัง มีคุณผมคงจะไปถึงฝั่ง
แอบมองเธอไปทุกครั้งทุกครา อยากวอนให้เธอนั้นลองหันมา
ดวงดาราใจคงจะรู้ดี เธอก็คงต้องการคนแสนดี แอบมองเธอมาก็นานใจสิ่งที่ผมต้องการก็คือคุณคนเดียวเท่านั้น ไม่รู้ว่าเธอต้องการฉันหรือเปล่า สุดท้ายเธอไม่ได้ฟังที่ฉันกล่าว มีแค่คุณคนเดียวที่ผมนั้นแน่